อ่ะสวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงอาชีพนักฆ่านะครับ มีหลายคน คอมเมนต์เข้ามาอยากได้ guideline ของการเล่นนักฆ่า ซึ่ง พี่ไม่มีตัวรีวิวนะครับ เพราะว่าหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยนะครับ แต่ เราจะมาพูดถึงนักฆ่าในมุมมองของพี่ละกัน ในมุมมองของคนเล่นเกมที่เออมองเห็นน่ะ ว่านักฆ่าควรไปทางไหนนะครับ นักฆ่านะครับควรเล่น มันจะมีสองสายใช่ไหมสายโจมกายกับสายโจมเวทนะครับ ถ้าสายโจมกายเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากนักดาบเลยนะครับ ก็คือนักดาบดีๆนี่แหละ แต่ว่า skill ต่างกัน แค่ต่างกันที่ที่ skill นะครับ ชุดป้องกันเท่ากันทุกอย่างป้องกันเท่ากันนะครับ แต่ว่า skill อ่า skill นักฆ่าสายดาบก็จะแรงกว่านักดาบนะครับ ซึ่งสายอาวุธเท่ากันหมดเหมือนกันหมด อ่าสายอาวุธได้มากกว่าก็คือมีดาบ ดาบของนักฆ่าโดยเฉพาะนะครับ แต่วันนี้ก็คงจะพูดถึง นักฆ่าสายสายเวทนะครับ นักฆ่าสายเวทก็คือจุดเด่นของนักฆ่าสายเวทก็คืออ่ากระทาสองมือนะครับ การใส่กระทาสองมือของนักฆ่าสายเวทเนี่ย จะทำให้ โจมตีแรงกว่าอาชีพอื่นนะครับ ได้ damage เยอะกว่าอาชีพอื่น ถ้าเทียบถ้าเทียบทุกอาชีพเนี่ย นักฆ่าจะได้ damage ตรงนี้แรงมากนะครับแต่สิ่งที่นักนักฆ่าเสียไปเหรอครับ นักฆ่าจะเสียตรงที่ว่า นักฆ่าสายเวทเนี่ยเหรอ เสียตรงที่อ่า skill delay จะช้านะครับ อ่า skill จะช้ามากนะครับ นักฆ่าจะใช้ skill ช้ากว่าอาชีพทั่วไปนะครับ ถ้าเปรียบกันได้คือช้ากว่าแน่นอนครับ เห็นเห็นเลย เวกว่าจะไล่กว่าจะง้างนะครับ นักฆ่าได้เปรียบกับบอสตัวเล็กนะครับ บอสตัวใหญ่ก็ตีได้นะ ถ้าถ้าแรงถึงจริง ถ้าแรงถึงจริงก็ตีได้นะครับ แต่ที่บอกว่าได้เปรียบกับบอสตัวเล็ก เพราะว่าบอสตัวเล็กเนี่ยเวลาคนแย่งกันตีหลายๆคนนะครับ คือคนที่ตีแรงก่อนนะครับ โอกาสมีโอกาสได้มันก็สูงอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกโอกาสของการช่วงชิง damage เพราะว่าบางทีบอสบางตัวอย่างบอสตัวแรกบางตัวนะครับ อ่าได้ยิงประมาณ skill เดียวหรือสอง skill ก็ตายแล้ว ซึ่งถ้าออกได้ก่อนเนี้ยอย่างนักฆ่าถ้าออก skill หนักได้ก่อน skill เดียวแล้วลงไปโดนตูมเดียวเนี่ยก็มีโอกาสได้บอสแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแนวทางการเล่นนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกคลิปแหละครับ พยายามอัพปีกให้ได้สี่ก่อนนะครับ ปีกยศฉายาให้ได้สี่เพื่อเปิดคุณสมบัติพิเศษนะครับ อ่าเพื่อเปิดคุณสมบัติพิเศษของของของแต่ละอย่างนะครับ เพื่อจะได้อัพอัพฟรีทุกวันนะครับไอคุณสมบัติมันก็จะมีให้อัพฟรีทุกวันนะครับ พยายามเล่นให้ได้สี่ สี่ สี่ก่อนนะครับ แล้วจะไปเน้นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าจริงๆแล้ว อ่ามันควรไปด้วยกันครับก็สี่ก็สี่ด้วยกันห้าก็ขึ้นห้าด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับให้มันไล่ๆกันนะครับยกเว้น ยกเว้นปีกนะครับพี่จะไม่เน้นที่ปีกนะครับพี่จะไปเน้นขนนะครับเพราะว่าถ้าได้ปีกหกสักปีกหกนี่ก็น่าจะพอแล้วเพราะเปิดออฟได้หมดแล้วนะครับ เปิดออฟของของปีกได้หมดแล้วแล้วก็นักฆ่าสายเวทแนวทางการเล่นก็คือ ใส่ไล่ล่าหนักๆครับ ไล่ล่ากระทาทั้งสองข้างแล้วก็สร้อยให้หนักที่สุดเท่าที่จะหนักได้นะครับ อ่า คือตะบี้ตะบันยัดเข้าไปครับไล่ล่านะครับมีเงินเท่าไหร่กวาดไล่ล่านะครับ ก็ถ้าเป็นผู้สาย ถ้าเล่นเป็นผู้สายโจมตีก็เล่นสายเดียวกับพี่เลยครับอีเกิลนะครับแล้วก็ บรรพการนะครับแล้วก็ อ่าทันเดอร์นะครับอีเกิลบรรพการทันเดอร์มังกรเด็กทองนะครับอันนี้สายโจมแน่นอนแต่ถ้าจะเล่นสายถึกก็อ่าเป็นเหมือนกันครับม้าขาวนะครับม้าขาวม้าทอง มังกรกระดูก อ่าแล้วก็แพนด้าก็ได้ครับเนี่ย สายสายบูนะครับ ก็อาวุธก็คงจะเป็นกระทามือเดียวสองข้างนะตาม step ของเมเวทนะครับแล้วก็จุดเด่นของเมเวทเนี่ยก็จะเป็นชุดดาบนะครับ เป็นชุด ชุดใส่ชุดของเมสายดาบได้ซึ่ง ถ้าเราใส่ชุดเมเวทเนี่ยเราก็จะได้ป้องกันเท่ากับชุดวิสาทนะครับ อ่าชุดชุดนักเวทอ่าได้ป้องกันเท่ากับชุดนักเวทนะครับถ้าเกิดเรายอมลงทุนซื้อผลพลังกินหน่อยเราจะได้ป้องกันเท่าชุดนักดาบนะครับ อ่า ถ้าเปรียบกันง่ายๆอย่างนี้เลย พี่ไม่แน่ใจว่าชุดนักดาบกับชุดนักเวทแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงจบนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวลงไปดูในตลาดให้ จุ่ม สู้ไม่ได้เพราะมัวแต่ไอ้นี่แหละ <laughs> วันนี้คือคือปกติจะเล่นแล้วก็จะพากพากพากกับ อาร์ หนึ่งหนึ่ง ข้ามเซิร์ฟนะครับอันนี้ พอเล่นแล้วก็ไปนึกนึกคำพูดที่จะพูดเรื่องอื่นคือพี่เป็นคนอัดคลิปสดอ่ะพี่ไม่มีสคริปต์อ่ะพี่อยากพูดอะไรพี่ก็พูดลงไปในคลิปอ่ะเออมันก็เลยจะเป็นแบบเนี้ย อ่ะเดี๋ยวกดเข้าตลาดให้ดูนะครับเปรียบเทียบชุดนะครับ ชุดเกราะ ของนักเวทก่อนนะครับเอาชุดอืม พี่อยากให้ดูชุดเจ็ดมากกว่า ไม่มีเลยครับอ่ะมีมีมีชุดเจ็ดอยู่อ่ะ อ่ะ ชุดเจ็ดนะครับป้องกันกายภาพนะครับเจ็ดร้อยหกสิบหกถึงเก้าร้อยห้าสิบนะครับเอาตีที่เก้าร้อยห้าสิบนะสูงสุดก็คือเก้าร้อยห้าอ่ะเก้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ป้องกันสูงสุดห้าร้อยเก้าสิบแปดเอาปัดเลขง่ายๆแล้วกันเจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบนะครับ ปัดอันนี้คือการปัดเลขเฉยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมัน แล้วเดี๋ยวไปเปรียบชุดนักฆ่าสายดาบนะครับที่เป็นสีชมพู ชุดนักฆ่าสายดาบเอาแค่ชั้นห้าพอนะ นี่ชั้นห้าเอานี่สายเวทนะครับ ต้องการสายดาบนะ สายดาบ อ่ะนี่นักฆ่าสายดาบนะครับ ก็ ยังไม่เท่านะครับ ใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงห้า ห้าห้าเดี๋ยวดูที่หกนะครับนะนักฆ่าสายดาบหกเนี่ยเห็นไหมครับ ชุดหกเนี่ยป้องกันเท่ากับชุดเจ็ดของสายเวทเลยนะครับเยอะกว่าด้วยนะครับเนี่ยแปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับเมื่อกี้เราดูชุดเจ็ดของ ชุดเจ็ดของ สายเวทนะอ่าเนี่ยเปรียบเทียบชุดหกกันก็ได้นะครับเนี่ยเปรียบเทียบกันจัดๆเลยนี่ อันนี้แปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับชุดสายดาบนะครับมาดูนี่ชุดสายเวทนะครับเห็นปะ อ่าชุดเจ็ดนี่หว่า อ๋อนี่ชุดเจ็ดสายดาบนะครับ กดผิดกดผิดกดผิดเดี๋ยวดูชุดเจ็ดสายเวทนะมีไหมเอ่ย อืมอ่ะนี่ชุดหกสายเวทอีก ชุดเจ็ดสายเวทนี่นี่นี่ชุดเจ็ดสายเวทเห็นไหมครับชุดเจ็ดสายเวทป้องกันจะน้อยกว่านะครับแต่ว่าก็อาจจะไปติดอยู่ที่กันเวทมนต์มั้งครับกันเวทมนต์ก็คงจะเยอะกว่าเพราะว่าเป็นชุดสายเวทนะครับ อันนี้ดูกันที่กันเวทนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไปดูชุดดาบหกมันก็มีอยู่ใกล้ๆนี่ว่ากูจะกดไปไหนวะเนี่ยเห็นปะก็จะกันเวทมนต์น้อยนะครับก็เลือกเอานะครับว่า จะเน้นกันกายหรือจะเน้นกันเวทนะครับแต่ เอาจริงเลยนะ ถ้าเป็นผมผมจะเน้นกันกายนะครับเพราะว่าจุดเด่นน่ะจริงๆแล้วอ่ะจุดเด่นมันไม่ใช่ว่ากันกายหรือกันเวทที่ที่เหนือกว่าหรือด้อยกว่ากันนะครับจุดเด่นที่จะบอกจริงๆเลยก็คือแม่งได้เลือดเยอะกว่าครับ เพราะว่าชุดนักดาบเนี่ยเวลาอัพไล่ล่าสมมติอัพไล่ล่าสี่สิบเท่ากันเนี่ยสมมตินะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไล่ล่าสี่สิบเนี่ยจะได้เลือดประมาณหมื่นหนึ่งแต่นักเวทได้ แปดพัน ซึ่งหายไป สองพัน แล้วมันไม่ใช่ชิ้นเดียวไงครับมันมีทั้งเสื้อมีทั้งหมวกมีทั้งเกงมีทั้งแหวนมีมีทุกๆอย่างที่ ที่ ห้าหกเจ็ดชิ้นน่ะชิ้นละพันสองพันมันก็เลือดหายไปเยอะนะครับแล้วเราก็จะได้พลังลบเยอะขึ้นจากตรงนี้แต่อย่างที่พี่เคยบอกครับพลังลบแม่งไม่ใช่ปัจจัยสำคัญครับเออมันไม่ใช่ปัจจัยของคือมันเป็น เออ เป็นอะไรที่มโนกันเองว่าถ้ามีแล้วกูต้องหล่อต้องเท่ไม่เกี่ยวครับวัดกันที่ damage วัดกันที่ป้องกันล้วนๆครับ อ่าตัวเกมก็ทำมาเพื่อแค่ให้เป็นข้อเปรียบเทียบดูดูโกโก้มั้ง ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับที่เขาทำมา อ่า ก็ นี่คือ guideline แค่นี้นะครับ คืออย่างที่บอกครับ มันเป็นความคิดส่วนตัวละกันว่าเนี่ยถ้าไปแนวทางเนี้ยคุณไปโหดแน่แล้วก็ อ่า อัดไล่ล่าให้ตันให้ไวที่สุดนะครับสำหรับเมเวทจะได้เปรียบมากครับไล่ล่ากับอาวุธขึ้นหนักๆอ่าไอ้ไล่ล่ากับอาวุธขึ้นหนักๆได้เปรียบแน่นอนครับไล่ล่าให้ตันให้ไวที่สุดอ่ะ ก็จะมีโอกาสได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่า damage จากกระทาที่เพิ่มขึ้นมาจากไล่ล่าเนี่ยประมาณ สี่หมื่น นะครับซึ่ง สี่หมื่น นี้แม่งหายากมากเลย อ่า สี่หมื่น หายากมากเลยนะครับกับไล่ล่าไอ้กับโจมตีระดับ สี่หมื่น นี้ไม่ใช่จะขึ้นง่ายๆเพราะว่ายศฉายาเนี่ยอย่างที่เคยให้ดูกันนะครับ ยศเก้า ยศสิบ ยศสิบเอ็ด บางทีได้แค่หมื่นกว่าๆครับมันไม่ได้เยอะมากมาย อ่ะฮะแล้วก็พยายามหาพูดโจมห้าคีเดใส่นะครับ ส่วนชุดก็ตามที่แนะนำเลยครับ คือถ้าเซิร์ฟใหม่ๆอ้าวอ้าวอ้าว ถ้าเซิร์ฟใหม่ๆก็คงจะหาง่ายนะครับถ้าเซิร์ฟเก่าๆจะไปหาชุดดาบก็คง หาไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเปิดนะครับอย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็ไม่มีคนเปิดแล้วเสียงหาย <coughs> เสียงหายครับเสียงหาย สเลดขึ้นสเลดขึ้น ก็ ก็คงจะ แนะนำกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดพี่ได้ตัวมาแล้วเดี๋ยวพี่จะมารีวิวชุดหรืออะไรให้ดูแล้วกัน เพราะว่า <coughs> ก็เข้าใจอย่างหนึ่งนะ ว่าตัวโหดๆอ่ะเขาก็ไม่มีใครอยากให้กันหรอกเออไม่มีใครอยากให้มาเพราะว่าบางคนเขากลัวแต่ด้วยส่วนตัวแล้วพี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่อยากเอาไอดีใครมาเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีกลัวเดี๋ยวมีปัญหาที่หลังนะครับเพราะว่าก็ไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบความอะไรไม่ไม่ชอบความวุ่นวายอ่ะเออคือเข้าใจนะว่าน้องๆบางคนเต็มใจให้ให้ให้มารีวิวนะครับหลายๆคนที่ส่งข้อความมาในเพจเอ้ยขอบคุณเฮ้ย แต่อยากอยากรีวิวให้เหมือนกันนะครับบางทีแต่บางทีก็ไม่ได้ว่างครับอย่างที่ พี่บอกแหละตรงนี้ไม่ใช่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 งานหลักนะครับ ที่ทำเพราะอยากทำนะครับเป็นคนอยากทำอะไรก็ทำนะครับเอ่ออยากอัดคลิปตอนไหนก็อัดอยากจะลงตอนไหนก็ลงเห็นป่ะไม่เคยมีเวลาไม่เคยกำหนดอยากลงคลิปเกมอะไรก็ลงครับ อ่า มันเป็น ตัวของตัวเองที่สุดแล้วเนี่ยอัดคลิปไม่เคยมีสคริปต์นะครับอัดสดๆด้นสดๆพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับอ่า ก็ถ้ามีใครมีเกมอะไรสนุกสนุกแนะนำพี่ได้นะครับพี่จะเข้าไปลองเล่นดูนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นเกมมิวเกมเดียวนะครับวันๆที่นั่งอยู่หน้าจอคอมหรือนั่งอยู่ที่ที่ที่ ที่หน้าจอเกมเนี่ย อาจจะถึง สี่ถึงห้า เกมนะครับหลายๆเกมเล่นแค่ไม่กี่วันก็ไปไกลจนเบื่ออะไรก็มีอ่าอย่างล่าสุดเกม เกม เกมที่เล่นล่าสุดตอนนี้จะเป็นแคสอะไร อะไรวะชื่อ ชื่อยุคแห่งตำนาน Cattle Cat หรืออะไรนี่แหละก็ก็ก็สนุกดีนะครับเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวให้ดูกันละกันนะครับ ก็โอเคแล้วครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับมีคำถามอะไรเหมือนเดิมใต้คลิปนะครับ ว่างตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว นอกจากไม่ว่าง นอกจากไม่ว่างไม่ว่างถามทำอะไร นั่งดูคลิปโป้ครับอย่าไปบอกใครนะว่านั่งดูคลิปโป้ถ้าอยากมาดูด้วยกันมานะฮะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ